Once again, ladies and gentlemen, from the blue corner here with a fight record of thirty-two fights, twenty wins, thirty-six years of age, standing one hundred seventy-five centimeters tall, representing England, please
เบรกนี้ครับ มาดูมวยยักษ์ พิกัดแปด สิบกิโลกรัม จากประเทศอังกฤษ ครับ
give it up for Colin Wilby.
โคลิน วิลบี้ วัย สามสิบหก ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร
และสำหรับนักชกจากมุมแดงครับ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตร ชกมาแล้วถึง หนึ่งร้อยสอง ไฟต์ชนะ เจ็ดสิบสาม จาก ภูเก็ตประเทศไทย ขอเสียงปรบมือให้ซีดาเจพาวเวอร์รูฟภูเก็ต
อ่ะดูครับของใหญ่ของยักษ์ครับซีด้าเจพาวเวอร์ลูฟภูเก็ตครับ
กรรมการบนเวทีครับคุณวิทย์แสงรุณ
วิทยฤทธิ์แสงอรุณทำหน้าที่ ยี่สิบเจ็ดกับสามสิบหกครับแปดสิบกิโลกรัมนะครับคู่นี้ อ่าครับน้องๆยักษ์เลยครับ ช่างลงหน้าหนึ่งวันด้วย
ชกให้เต็มที่มีน้ำใจนักกีฬา ไม่ทำผิดกติกา ขอให้โชคดี
อ่ะชัดเจนครับเตือนกติกากันอีกครั้งหนึ่งครับกรรมการวิทยฤทธิ์ดูสัดส่วนเทียบอายุครับยี่สิบเจ็ดกับสามสิบหก ร้อยแปดสิบเอ็ดกับร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
จับตาดูให้ดีครับ จะจบแบบไหน มวยใหญ่มวยยักษ์แบบนี้ครับ
อ่ะติดตามเลยครับสายล้วนๆนะครับทางด้านของซีด้าหรือว่าเพชรวันลบเก่าครับชื่อเดิมครับ
กระแทกซ้ายไปนะครับซีด้า
เสียวเหลือเกินครับโกรบแบบนี้ แม่แล้วขยับมาหน้าผู้บรรยายมาหน้าประธานเทคนิคอาจารย์ปิยะเหลงสุดใจอีกแล้วโอ้ยฟันศอกดังโป๊กเลยครับไปหรือเปล่าครับ
เอาเอาเอายังไงครับ
แตกเลยหรือเปล่าครับโอ้โหฟันดังโป๊ก
กรรมการนับแล้ว
โอ้โห ยังนิ่งอยู่นะครับ โคลินโดนแล้วเอาครับจากอังกฤษด้วย ดับเบิลยู บี ซี เอ่อ ดับเบิลยู บี ซี ละไมมวยไทยยิมครับเอาครับ
มาติดสายนำไปก่อนครับทางด้านของซีด้า มาไปก้มหน้าก้มตาไม่ได้ครับทางด้านของโคลินส์
เอาครับแก้เกมด้วยการตั้งศอกครับโอ้ยบวกหล่นเลยครับ
โอ้ย
เรียบร้อยครับ อีกนับหนึ่งแล้วครับไหวหรือเปล่าหัวทิ่มเลยครับ ยังเมาแป๊ดอยู่เลยนะครับ
เมามึนเซ
ไหวหรือเปล่าครับวิทยฤทธิ์นับถึงเจ็ด ไม่ไหวครับเรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้โห
นี่ครับอย่างที่เรียนไว้ครับ ตัวใหญ่ๆน้ำหนักเยอะๆอาวุธแรงๆแบบนี้ครับ แม่กลับมาแจ้งเกิดเลยครับทางด้านของซีด้าเจพาวเวอร์ลูฟภูเก็ตครับ ลูกศิษย์ของนัชชงภูเก็ตครับโอ้โห แพทย์สนามทำงานแล้วครับจากถลางครับ
นี่ครับเข้าไปก้มกราบขอโทษนะครับทางด้านของซีด้าเจพาวเวอร์ลูฟภูเก็ตนะครับ
ดูภาพช้ากันอีกครั้งครับ โอ้โห จะต่อยมาแล้วไปโดนศอกครับ ศอกเข้าไปบริเวณซอกคอเลยครับ แหมวิบวับวิบวับเลยครับ โดนดาวบนท้องนภา
And ladies and gentlemen, we have our winner here in fight number one by way of T K O in round number one from the red corner.
ยักษ์จาก ภูเก็ตครับ ซีด้าเจพาวเวอร์รูฟภูเก็ตเอาชนะน็อกโคลินวิลบี้จากอังกฤษไปได้ในยกแรก